สวัสดีครับผม วันนี้มาขยายแหนแดงนะครับผม จากเริ่มเดิมที่มีอยู่ห้ากะละมังนะครับ ตอนนี้ซื้อกะละมังมาเพิ่มอีกสิบสองนะครับ ห้ากับสิบสองเป็นสิบเจ็ดแล้วก็เพิ่มอีกนะครับผม ทั้งหมดตอนนี้มียี่สิบสี่กะละมังนะครับผม เมื่อวานขยายไปแล้วสิบสองซื้อมาใหม่ อันนี้กำลังสิขยายเพิ่มอีก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับ เจ็ดกะละมัง ผมก็ได้เตรียมนะครับเมื่อกี้นะครับ เตรียมภาชนะก็คือกะละมังเก่าพอดีผมเจาะหูนะครับก็เลยเดี๋ยวเอาพยางเก่ามาห้องห้องก่อน ก็เลยเติมน้ำลงไปแล้วก็เอาดินกำหนึ่งครับผม ดินทั่วๆไปนะครับดินปลูกดินหยังก็ได้ครับ หนึ่งกำมือ คนๆก่อนแล้วก็สิมีพวกเฮาก็ตักเศษ เศษด้วยไม้เศษหญ้าเศษหยังออกนะครับที่มันเป็นเอ่อที่มันลอยขึ้นมานะครับผม จากนั้นก็นี่ครับผม เติมน้ำมัก น้ำมักขี้งัวนะครับผมมักไว้นะครับ พอดีหมักไว้นะครับผม ว่านตักไปใส่ละนี่ครับ น้ำมักขี้งัวครับผม ใส่ก่อนพี่น้องอ่าประมาณนี้ ใส่เลย กะเอานะครับ บ่ได้ตายตัวครับผม สาม สี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดกะละมัง เที่ยวนึงครับผม ประมาณนี้พี่น้องครับผม เรียบร้อยแล้วต่อไปก็สิขยายจากกะละมังเก่านี่แหละครับ โอเค ตักไปเลยพี่น้องประมาณการเอา นะครับอันนี้ก็ได้ครับผม ใกล้ๆนี่แหละตักไปเลย นิดๆน้อยๆครับขยายไป ประมาณนี้ครับผม กะละมังนิดน้อยครับ ขยายไว้อยู่ครับ ประมาณบ่เกินอาทิตย์หนึ่งนะครับผมน่าสิเต็มนะครับ อันนี้นะครับ ประมาณนี้ครับผม ใส่ไปเลยครับ ประมาณเก้า ใส่ทีหลายเนี่ยก็ตักออก โอเค ประมาณ ประมาณนี้นะพี่น้อง ครับผม ทีนี้ก็ตีครับผม อย่าให้หงายครับ ให้คว่ำลงนะครับ